โอเคครับ สวัสดีครับ พี่กันจากสายเพย์นะครับ แล้วก็ pockydesign นะครับ แล้วก็บริการดีๆจาก easyweb.in.th นะครับ วันนี้พี่กันจะมาพูดถึงภาษา JavaScript ตอนที่ 3 นะครับ เรื่องฟังก์ชันนั่นเองนะครับ เรามาเริ่ม กันเลยนะครับ ฟังก์ชัน การใช้ฟังก์ชันนี้ก็คือ เขียนฟังก์ชันมาใช้งานนะ ฟังก์ชันคืออะไรนะครับ ฟังก์ชันคือการเขียนนะครับ เราเขียนตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ และเราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เป็นก้อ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 นนะ เราสามารถ เอาไปใช้ได้เรื่อยๆ โดยเราไม่ต้องเขียนคำสั่งเดิมซ้ำๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพี่ใช้ input นะครับ input type อะไร input type button นะครับ ใช้ปุ่ม id เท่ากับ ไม่ต้อง ใช้ฟังก์ชัน on click ฟัง ฟันแล้วกัน ฟันเฉยๆ value click ตะกี้จะสังเกตเห็นว่าพี่จะใช้ input หรือจะใช้ button นะครับ ต่างกันนะ syntax ต่างกัน แต่การใช้งานอะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย โอเค เปิดฟังก์ชันเลยครับผม ฟังก์ชันชื่อว่า fun ใช่ไหมข้างบนเห็นไหม เนี่ย fun fun นะครับ เปิด fun อ่ะ อย่าลืม นะครับ อย่าลืม ฟังก์ชัน แล้วก็ ฟังก์ชันนะครับ อ่ะ มา เขียนเลยคำสั่ง alert นะ function call function call นะครับ call me โอเค ตอนที่ 3เห็นไหมครับ alert ขึ้นแล้วนะครับ พี่ให้โฟกัสเรื่องฟังก์ชันนะครับ การใช้ฟังก์ชัน โฟกัสตรงนี้ นะคำสั่งตรงนี้ ถ้าเกิดพี่มีหลายปุ่มนะครับ พี่มีหลายปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ นี่อาจจะกลาง อันนี้เล็กนะครับ เล็ก กลาง ใหญ่ นะครับ เล็กกลางใหญ่นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ แต่ฟังก์ชันมีอยู่ฟังก์ชันเดียว นะครับ ฟังก์ชันมีอยู่ฟังก์ชันเดียวคือฟังก์ชันเล็กนะครับ fun ตัวนี้นี่เอง แต่ถ้าพี่เพิ่ม 2 3 นะครับ แล้วก็เขียนฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา fun 2 alert alert ใหญ่ โอเค ก็จะสังเกตว่ามี 3 ปุ่มเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้พี่เขียนฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม แล้วพี่จะเพิ่มเป็น ใส่ text p ให้ ใส่ เว้นย่อหน้าให้มัน นะขึ้นบรรทัดใหม่ โอเค มีอยู่ 6 ปุ่มนะครับ มาลองดูว่าพี่กดเล็ก ขึ้นคำสั่งว่าเล็ก กดกลาง ขึ้นคำสั่งว่ากลาง กดใหญ่ ขึ้นคำสั่งว่าใหญ่ มาดูบรรทัดข้างล่างนะครับ พี่จะเปลี่ยนให้มันเป็น ฟังก์ชันที่ 2 หมดเลยก็คือกลาง บรรทัดที่ 2 ก็จะขึ้นกลางหมดเลย เห็นไหมใน 3 ปุ่ม ก็คือตัวนี้เป็นตัวฟังก์ชันที่ เขียนมานะครับ เป็นก้อน เอาไปใช้ยังไงก็ได้ใช้ไม่หมด ใช้ไปเลยนะครับ ใช้ไปเลย อันนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันนั่นเองนะครับผม โอเค พี่ขอดู แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง พี่ขอดูตัวนี้นิดนึง โอเค ตอนที่ 3 ตอนฟังก์ชันตอนนี้จบไปแล้วครับ เดี๋ยวตอนที่หน้ามาพบกับ ID นะครับ การเขียน ID นะครับ สวัสดีครับ ฝาก Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ ถูกใจเพจด้วยนะ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ